เริ่มการแข่งขัน
ลองอันนี้ ถูกโจมตี กำลังเปลี่ยนกระสุน เอาระเบิดฉันไปกิน ลองอันนี้ คนยิงฉันอยู่ มาช่วยฉันเร็ว ฉันบาดเจ็บแล้ว มาช่วยฉันเร็ว ฉันบาดเจ็บแล้ว โอ้เจ็บจัง มีคนยิงฉันอยู่ ฉันบาดเจ็บแล้ว ลองอันนี้ เปลี่ยนกระสุน ระวัง มีคนยิงฉันอยู่ มีศัตรู เอาระเบิดฉันไปกิน มาช่วยฉันเร็ว ฉันบาดเจ็บแล้ว เปลี่ยนกระสุน เปลี่ยนกระสุน กำลังเปลี่ยนกระสุน เปลี่ยนกระสุน
Double kill
ลองอันนี้ เอาระเบิดฉันไปกิน
คะแนนใกล้เคียงกันแล้ว คะแนนใกล้เคียงกันแล้ว คะแนนใกล้เคียงกันแล้ว
เปลี่ยนกระสุน เอาระเบิดฉันไปกิน
แซงพวกเขาแล้ว
เอาระเบิดฉันไปกิน
แซงพวกเขาแล้ว
ลองอันนี้
พวกเขาตามเราทันแล้ว พวกเขาตามเราทันแล้ว
มีคนยิงฉันอยู่
แซงพวกเขาแล้ว
เอาระเบิดฉันไปกิน กำลังเปลี่ยนกระสุน เอาระเบิดฉันไปกิน
แซงพวกเขาแล้ว Double kill
เป้าหมายอยู่ตรงนั้นเจ็บจัง
แซงพวกเขาแล้ว กำลังจะชนะแล้ว กำลังจะชนะแล้ว
ลองอันนี้ เปลี่ยนกระสุน ช่วยฉันเร็วเปลี่ยนกระสุน
พวกเขาตามเราทันแล้ว
ฉันบาดเจ็บแล้วฉันบาดเจ็บแล้วลองอันนี้ มีคนยิงฉันอยู่ มีคนยิงฉันอยู่ เอาระเบิดฉันไปกิน ฉันบาดเจ็บแล้ว ลองอันนี้เปลี่ยน
Double kill.